สวัสดีครับทุกคนครับ เราจะพาทุกท่านข้ามโขง เดินทางเข้าสู่ลาวใต้ ร่วมเรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่าลาวลุ่ม ณ ที่ราบสูง Bolaven เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ไปชมความงามของธรรมชาติ ณ อุทยานแห่งชาติดงหัวสาว จุดหมายของเราในครั้งนี้ น้ำตกตาดขมึดครับ เมื่อคืนมีฝนตกตลอดทั้งคืนครับ ทำให้เช้านี้เราจึงตกอยู่ภายใต้อ้อมกอดของทะเลหมอก ธรรมชาติที่สวยงามครับ น้องทอนไกด์หนุ่มบอกว่า จากจุดเริ่มต้นไปสิ้นสุดที่ตาดขมึด ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ตอนนี้มีฝนตกลงมาปรอยๆ ทำให้การเดินทางของเรายากขึ้นไปอีกขั้นครับ เส้นทางขึ้นตาดขมึดเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโหด เราต้องไต่ไปตามแนวเขาที่เป็นหินและมีตะไคร้เกาะ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากครับ
ก็ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าตาดที่เราจะถึงนี่เป็นตาดเสือ คือชาวบ้านเขาบอกว่าทำไมถึงเรียกตาด ก็คือเป็นน้ำตกที่มีเสือเข้ามานอนในเป็นถ้ำ เขาก็เลยเรียกว่าตาดเสือ ก็คือน้ำตกถ้ำเสือนั่นเองครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงมาแต่ไกลแล้ว
เราเดินทางมาได้ประมาณ 2 กิโล เราก็พบกับน้ำตกที่มีชื่อว่าตาดเสือครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากอีกแห่งหนึ่ง เราพักเหนื่อยชมความงามสักพัก เราก็ต้องเดินทางต่อไป เพราะจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้ คือตาดขมึด น้ำตกที่สวยที่สุดของภูเขาแห่งนี้ครับ ไอหมอกบางๆ พัดมากระทบใบหน้า ทำให้เคลิ้ม คิดว่าตัวเองอยู่บนสรวงสวรรค์ ตาดขมึด เปรียบปานนางฟ้าที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึกของเมืองปากซองแดนหนาว
ໂລ ສະບາຍດີເນາະ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ປະເທດລາວເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ດຣ. ສົມໄຫວ ຫຼືວ່າໝໍໄວ Official ເນາະ. ມື້ນີ້ຈະເຊີນຊວນເນາະ ໝູ່ເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ຈະຢູ່ທັງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລະ ທົ່ວໂລກເລີຍເນາະ ໃຫ້ມາທ່ຽວລາວກັນຫຼາຍໆ ມາສະໜັບສະໜູນເສດຖະກິດຂອງປະເທດລາວເນາະ ເພາະວ່າກໍເປັນການສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວລາວ ແລະກະທາງດ້ານທຳມະຊາດເນາະ. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເນາະມາທ່ຽວເນາະ แขวงจำปาสัก หรือว่าเมืองปากซองนี่หลายๆ เนาะ มีตาดหลายๆ ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ທຸกคนมาเที่ยวชมเนาะ มีสถานที่น้ำตกตาด แล้วก็เฮาจะมีการย่างป่า แล้วก็ไปนอนแคมปิ้ง แล้วก็หลายสถานที่อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกัน แล้วก็มาซิมกาแฟแซ่บๆ เนาะ อยู่ที่แขวงจำปาสัก หรือว่าเมืองปากซองนั่นเอง อยากเชิญชวนเนาะ หมู่ทุกคนเลยแหละ มาเที่ยวประเทศลาวกันหลายๆ เด้อ แล้วก็ขอต้อนรับมาเที่ยวประเทศลาวเนาะ เฮาไปเบิ่งน้ำตกตาดงามๆ กันเลยนี่
ตาดขมึดในวันนี้ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวลาวและชาวไทย เดินทางเข้ามาเที่ยวชมความงามของธรรมชาติไม่ขาด ค่าธรรมเนียมในการเข้าชมสำหรับคนไทยเพียง 100 บาทเท่านั้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องติดต่อทางหมู่บ้าน เพื่อให้จัดหาไกด์เป็นคนนำทางเข้าพื้นที่ครับ มีค่าธรรมเนียมตามที่หมู่บ้านตั้งไว้จำนวนหนึ่ง แต่เงินทุกบาทช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้พี่น้องชาวบ้านหนองหลวงแห่งนี้ครับ